สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะในงวดของวันที่หกนะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่ๆดูยังเขียน หกสิบเจ็ด อยู่นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะที่มาติดตามรับชมแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะพี่ๆเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะพี่ๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ บางท่านก็เป็นหวัดเป็นไอนะคะ ในช่วงนี้เนาะแอดก็เริ่มเจ็บคอนะคะพี่เสียงก็จะแหบๆหน่อยแล้วก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ สำหรับลาวนะคะพี่ๆวันนี้น้องแอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ เเริ่มต้นนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีเลยนะคะพี่ๆเนาะแนวทางวันนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็ขอให้ มาในตัวเน้นตัวเจาะตัวที่น้องแอดวิ่งลูดให้นะคะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไป เสี่ยงโชคนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้นะคะน้องแอดให้เด่นสำหรับลาววันนี้วันจันทร์นะคะ น้องแอดให้เด่นที่สามนะคะหกนี่เขาเดินมาสามงวดติดแล้วนะคะพี่ๆงวดนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะพี่ๆแต่น้องแอดให้วันนี้เด่นที่สี่กับสามนะคะพี่ๆสำหรับลาว ส่วนหกนี่ไปเจาะใส่โค้งสุดท้ายนะคะ ตัววิ่งตัวรูดในวันนี้ลาวน้องแอดให้วิ่งรูดสาม ท่านใดไม่ชอบสามเอาสี่ไปพิจารณานะคะพี่ๆเนาะ วันนี้ขอให้มา ในตัวที่น้องแอดจับให้ก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะขอให้หลักสามมานะคะวันนี้ ส่วนจะมาในสาม ชุดไหนนะคะก็ รอดูนะคะพี่ๆงวดที่แล้วนี่เขาออก สองห้าหก สองหกห้านะคะมาสองงวดติดเลยนะคะสามตัวเนาะ ก็ งวดที่แล้วนี้ หลุดนะคะพี่ๆไม่มา วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้ มีสามมีเก้ามีแปด มีสี่นะคะแล้วก็มี ศูนย์ มีสี่มีศูนย์นะคะและมีหก เด่นที่สามนะคะ เด่นที่สามกับสี่นะคะพี่ๆสูตรนี้ จับคู่จับวินได้นะคะเลขตาราง ตัวเน้นนะคะน้องเอสเน้นไปคู่แรกเน้นไปที่ สามสี่ สามเก้า สามแปด สามหก สามศูนย์นะคะพี่ๆท่านไหนชอบ ตามนี้ได้เลยนะคะตัวเน้นเนาะสามศูนย์ สามสี่ สามหก สามแปดแล้วก็สามเก้านะคะตัวเน้นที่แอดเน้นให้นะคะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีร่ำรวยทุกท่านสวัสดีค่ะ